ขาวใสเน้นช่วงเวลากลางคืนค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ก็คือซื้อ night cream แถม day cream แล้วก็แถม night cream ให้อีกหนึ่งกระปุกนะคะซื้อหนึ่งแถมสองด้วยกันสามกระปุกนี้จ่ายเงินแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งเซตค่ะสำหรับคนที่เน้นช่วงเวลากลางวันนั่นเองก็คือซื้อ night cream ค่ะแถม day cream แล้วก็แถมครีมกันแดดให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเพียงมูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองต้องบอกว่าสองเซตนี้คุณผู้ชมถ้าอยากตัดเศษเก้าสิบไม่ต้องต่อเลยค่ะลดให้ก่อนเลยนะคะง่ายๆมากเพียงแค่คุณผู้ชมนั้นโอนเงินเข้ามาก่อนนั่นเองค่ะแล้วก็อีกสามวันไม่เกินนี้รอรับสินค้าสบายๆอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะศูนย์ แปด สองค่ะเจ็ด แปด สอง เก้า สี่ หก แปดถึงเก้านั่นเองกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้ถามที่ตั้งของคลินิกมา
ครับ ครับ
ค่ะ
คลินิกเราตั้งอยู่ที่ซอยวิภาวดี สิบหกทับหก
ค่ะ
นะครับ
สิบหกทับหกไปกันได้
ครับ
นะคะมีสาขาต่างจังหวัดไหมคะ
อ๋อ ไม่มีครับ เรามีแค่ที่เดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆ จะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีที่เดียวเพราะมีเหตุผลเหมือนกันนะครับ
เอาทำไมทำไมถึงมีที่เดียว
ครับ
บางที่ไม่ไม่ระบุชื่อมีสาขาเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ใช่ครับ สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์ผิวหนังเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ
น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะเรียนว่าแพทย์ที่เราเห็นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเป็นแพทย์ทั่วไป
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียนเฉพาะทาง เขาไม่ได้เรียนด้านผิวหนังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นตามร้านรักษาสิว
อือฮึ
คลินิกรักษาสิวทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่จะเป็นเป็นแพทย์ทั่วไป
เอาแพทย์ทั่วไป
นะครับ แต่ของเราเองเราต้องเฉพาะเจาะจงเป็นแพทย์ผิวหนัง เพราะฉะนั้นอย่างเช่นเราป่วยเป็นโรคตาแดง
ค่ะ
เป็นต้อกระจก
ค่ะ
เราก็อยากจะรักษากับแพทย์ทั่วไป หรือจะเป็นรักษากับแพทย์ที่เป็นจักษุแพทย์
อืมเราก็ต้องต้องการแพทย์เฉพาะทางดีกว่า
จักษุแพทย์ ใช่ครับ เราเป็นโรคกระดูก เราก็ไปหาหมอศัลยกรรมกระดูก
ค่ะ
เช่นกันถ้าเราเป็นโรคผิวหนังนะครับ เราก็อยากจะหาหมอผิวหนังมากกว่าหมอทั่วไป
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเรามีบุคลากรจำกัด
ม
เราไม่สามารถที่จะขยายสาขาเป็นสิบสิบเหมือนกับของคนอื่นเขา
ค่ะ
เพราะเราใช้แพทย์ผิวหนัง เราไม่ได้ใช้แพทย์ทั่วไปนะครับ
นี่คือเหตุผลนะคะแล้วก็อีกหนึ่งประการคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าอุปกรณ์เครื่องมือ
ครับ
ที่มีอยู่เนี่ยแต่ละตัวราคาแพงมากๆ
ก็เป็นรุ่นเดียวกับในโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำในกรุงเทพเลย
ค่ะ
เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะแตกสาขาสาขาก็ต้องมีครบครันแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่แน่ค่ะอนาคต
ครับ ครับ
อาจจะมีสาขาอื่นๆก็ได้แต่ว่าณขณะนี้คุณผู้ชมคะมั่นใจเลยมาที่นี่ได้เลยนะคะวิภาวดีซอย
ครับ
สิบหกทับหก นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอันนี้บอกว่ามี day กับ night แล้วอยากได้ครีมกันแดดอย่างเดียวลดได้เท่าไหร่เหรอคะครีมกันแดดถ้าซื้อเดี่ยวๆปกติ
ครับ
ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ
หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะโทรไปที่
ครับ
call center ได้เลย
ครับ
อยากได้ส่วนลดลองไปคุยกับ call center ดูต้องซื้อกี่หลอดอะไรยังไงนะคะลองโทรไปได้นะคะศูนย์
ครับ ครับ
แปด สอง เจ็ด แปด สอง เก้า สี่ หก แปด เก้า มาคุยที่อาหารเสริมบ้างค่ะอาจารย์ค่ะมี
ครับ
เอส เอ็ม เอส ถามมาบอกว่าขอว่าเป็นกระปุกเลยต้องทานกี่กระปุกถึงจะขาวคะอ่า
ครับ ครับ
นี้
จริงๆแล้วเนี่ยทานแค่กระปุกแรกก็เริ่มเห็นผลแล้วล่ะครับว่าผิวพรรณจะดีขึ้นนะครับ
ใช่คุณผู้ชม ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาสังเกตตัวเองไม่เห็น เพราะเราเห็นตัวเองทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องไปหาเพื่อนๆที่เราไม่ค่อยได้เจอนะครับ ไปหาญาติๆที่เราไม่ค่อยได้พบเนี่ยเขาจะบอกว่าผิวเราผิวเราดีขึ้นกระจ่างใสมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อือฮะ ใช่ค่ะ
ผ่องมากขึ้น เนียนมากขึ้นนะครับ
นั่นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังก็แล้วกันนะคะเพราะว่านันก็เป็นหนึ่งคนที่รับประทานมาโดยตลอดวันนี้ได้รับคำชมอีกแล้วค่ะ
ครับ
จากบรรณาธิการหนังสือนิตยสารดังเลย
ครับ
นะคะ ขาวมากทำไม
ครับ
ขาวแกขาวจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมประทานโทษคือคุยกันแกขาวจริงๆนะเนี่ยทำไมแกขาวอย่างนี้เนี่ยก็บอกไปตามตรงว่าเนี่ยทานเนี่ยค่ะ
ครับ
Perfecta White
ครับ
นะคะตอนแรกต้องบอกตามตรงว่าก็ไม่คิดว่าจะขาวเพราะว่าทานมาหลายตัวมากๆแล้วราคาแพงๆด้วยค่ะอาจารย์ไม่เห็นผลเลยแต่พอทานตัวนี้คุณผู้ชมนันทานไปหนึ่งสัปดาห์แรกที่นันรู้สึกได้ก็คือ
ครับ ครับ
นันเป็นคนผิวตัวแห้งแล้วก็พอทานหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บริ้วรอยที่เกิดจากความแห้งกร้านจากผิวกายเนี่ยหายไปแล้วผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นสัมผัสแล้วนุ่มลื่นมากขึ้นคุณผู้ชมค่ะพอประมาณสิบห้าวันปุ๊บคนก็เริ่มทักแล้วว่าขาวขึ้นจนถึงทุกวันนี้ยังมีคนทักไม่หยุดเลยจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆแล้วไม่ได้ทักแค่ว่าขาวขึ้นนะคะคือทักว่าผิวดีขึ้นอะ
ครับ ผิวสุขภาพดีขึ้นใช่ครับ
สุขภาพดีขึ้นใช่ค่ะอาจารย์
ผิวจะผ่องขึ้นคือถึงแม้ว่าเราจะสังเกตความแตกต่างของสีไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เราลองถูแขนตัวเองดูถูมันลื่นขึ้นจริงไหม
ค่ะ
เราลองถูดูหัวเข่าข้อศอกของเราเนี่ยที่เคยกล้านๆเนี่ย
อือหือ ค่ะ
มันก็จะนุ่มขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นนะครับ
นุ่มขึ้นคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้แอบขำตัวเองเพราะว่านึกถึงคำที่เขาพูดว่าแต่ก่อนผิวแกไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
พอรับประทานแล้วผิวดีขึ้นดูแบบว่าผิวมีสกุลลุนชาติขึ้นเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ตัวนั้นนะคะก็เลยอยากจะบอกว่าทานแล้วเห็นผลจริงๆ
ครับ
นะคะสำหรับตัว Perfecta White ถามมาดีมากๆเลยทานตัว White เกินปริมาณ
ครับ
ทานตัว White เกินปริมาณก่อนไปนานๆจะอันตรายไหมครับเริ่มกันที่โฟกัสว่าทานเกินปริมาณก่อนอาจารย์คะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการทานเกินปริมาณไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม
ค่ะ
หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะครับ
อือหือ ไม่ควร
เราควรจะทานปริมาณที่เหมาะสมที่
ค่ะ
มีคำแนะนำเขียนไว้ก็รับประทานตามนั้นจะดีกว่านะครับ
ตามนั้นจะดีกว่านะคะไม่ควรทานเกินอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วยิ่งทานเกินไปนานๆเนี่ย
มันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
มันก็ยิ่งไม่ควรใหญ่เลยเหมาะสมที่สุดค่ะการรับประทาน
ครับ
Perfecta White ค่ะอาจารย์
ก็รับประทานเช้าและเย็นหนึ่งเม็ดหลังอาหารอย่างต่อเนื่องได้เลยไม่เป็นไร
เท่านั้นเอง
แต่อย่าไปทานทีละสามสี่เม็ดห้าหกเม็ดถือว่าเกินปริมาณนะครับ
ไม่ต้องนะคุณผู้ชมและไม่จำเป็นด้วยนันจะบอกคุณผู้ชมให้ว่านันรับประทานเนี่ยพอรู้สึกอยู่ตัวแล้วว่าขาวแล้วเนี่ย
ครับ
แอบบอกอาจารย์นั้นแอบเหลือวันละแคปซูลเดียวเองด้วยซ้ำ
ครับ
ก็ยังขาวอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคนก็ยังชมอยู่เลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องทานเกินความจำเป็นค่ะคุณผู้ชมโอเคนะคะซื้อสลิมหนึ่งไว้หนึ่งแถมไว้อีกหนึ่งได้หรือเปล่า
ได้เลยครับก็คือซื้อสองแถมหนึ่งนั่นเอง
เพราะว่า ซื้อสองแถมหนึ่งอยู่แล้วคลาสูตรได้ด้วยนะคะแล้วก็ราคาเท่านี้เองคุณผู้ชม
ครับครับ ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท สามกระปุกเลือกเลยสูตรไหนก็ได้
ครับ ครับจะเรียกว่าจริงๆแล้วตัวนี้ค่อนข้างที่จะถูกมากๆถ้าใครเคยซื้ออาหารเสริมในท้องตลาดเนี่ยเขาให้แค่สามสิบเม็ด
ถูกมากๆจริงๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่ละกล่องเนี่ยพันกว่าบาททั้งนั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
ของเราเนี่ยให้ถึงหกสิบเม็ดเฉลี่ยต่อขวดเนี่ยแค่หกร้อยกว่าบาทนะครับซื้อสองแถมหนึ่ง
ค่ะ นันเคยทานประเภทว่าเออหนึ่งกล่องนี้มีอยู่ประมาณสามสิบเม็ดนะคะแล้วก็มีกลูตาไทโอนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเอง
ครับ
หนึ่ง
ครับ
พันแปดร้อย คุณผู้ชมอันนี้อันนี้หนึ่งอันนี้พูดตามตรงนะคะจากประสบการณ์แล้วไม่เห็นผลด้วยนะแต่อันนี้คุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ
รับรองทานเถอะ นอกจากจะช่วยผิวขาวแล้วนะคะ อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าเป็นเหมือนวิตามินเสริมด้วย
ครับ ใช่ครับ เป็นตัวที่เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายเพราะว่าแอลกลูตาไทโอนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสารชีวภาพที่อยู่ในตับของเรา
ค่ะ
แต่พอเราอายุมากขึ้นในสารชีวภาพตัวนี้มันค่อยๆด้อยหายไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ล้มป่วยได้ง่ายขึ้น เราก็ไม่สบายง่ายขึ้น แต่พอเรารับประทานตัวนี้ไปแล้วซึ่งมีส่วนประกอบของแอลกลูตาไทโอนซึ่งเราใส่สูงถึง
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเม็ดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัวที่เพิ่มให้ปรับสมดุลในร่างกายให้เป็นปกติมากยิ่งขึ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันที่ด้อยหายไปเนี่ยให้เป็นปกติมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะป่วยได้ยากขึ้น
ป่วยได้ยากขึ้น
เราจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังเรียนว่าตัวนี้เป็นเพียงอาหารเสริมนะครับ
นะคะ อืม ค่ะ
เราจำเป็นต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ถูกต้องเลยค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียดนะครับ
ค่ะ ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ค่ะ อยากจะเรียนแจ้งคุณผู้ชมเลยว่า เปิดสายแล้วค่ะ เพราะว่าอยากจะฟังเสียงคุณผู้ชม ให้คำแนะนำติชมนะคะ ความคิดเห็นในการปรับปรุงแก้ไข
ครับ
รูปแบบรายการ Healthy Zone นั่นเอง เพราะว่าเรากำลังจะโตขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วนะคะ เป็น Healthy Zone ปีที่สอง
ครับ
อยากจะเห็นอะไรเพิ่มเติมในรายการ Healthy Zone บ้าง อยากจะรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมและอยากให้เราเพิ่มหรือว่าลดอะไรนะคะ
ครับ
โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เพราะว่าอยากรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นแฟนรายการของเราแล้วก็ใส่ใจ
ครับ
นะคะ ในความคิดเห็นของทุกๆท่านด้วยนั่นเองค่ะ หมายเลขด้านล่างจอ ถ้าเกิดว่ามีไอเดียอะไรอยู่ โทรเข้ามาบอกเราได้เลยนะคะ เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะบอกว่าทานยาลดความอ้วนอย่างอื่นอยู่ แล้วทานตัวไว้ด้วยจะเป็นไรไหม
สามารถทานร่วมกันได้ครับ ของเราเป็นมิตรกับทุกๆอย่างที่ผ่านอย.นะครับ
นะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าตัวที่รับประทานอยู่นั้น
ครับ
มีอย.หรือเปล่านะคะ เพราะว่าการอยากจะผอมเนี่ยบางครั้งทำให้เราละเลยในเรื่องของสุขภาพที่ดีไป
ครับ ครับ
แต่จะบอกคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมอยากผอมแบบมีสุขภาพดี
ครับ
ของ Perfecta เราก็มี
ครับ
แล้วก็เห็นผลด้วยค่ะ เพราะว่าเห็นกับตา เพราะเป็นคนแนะนำเองและภูมิใจมากๆคุณผู้ชม Perfecta Slim ค่ะ
ครับ
นั่นแนะนำไปหนึ่งอาทิตย์เขาลดแบบว่านั่นเห็นได้ชัดเลยอาจารย์
ครับ คือตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มอัตราการเผาผลาญไขมันโดยตรง
ค่ะ
คือส่วนผสมที่ใส่ลงไปเนี่ยเขาจะเน้นอย่างเดียวเลย เรื่องของเพิ่มอัตราการเผาผลาญ
ค่ะ
ตัวของที่เราเรียกว่าตัวถั่วขาว ตะบองเพชร
อือฮึ
พริก หรือแม้กระทั่งพวกดอกคำฝอย
ค่ะ
ทั้งหลายเหล่านี้เน้นเรื่องการเพิ่มการเผาผลาญไขมันทั้งนั้นเลย
แต่เป็นสารธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นรับประทานไปแล้วเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย
ค่ะ
อย่างเดียวคือรับประทานไปแล้วถ้าไปซักผ้ากวาดบ้านถูพื้น จะรู้สึกว่าเหงื่อออกเยอะเหมือนไปวิ่งมาเลยแต่เราไม่ต้องวิ่ง
ใช่ค่ะ
เราแค่ไปซักผ้าธรรมดาหลังบ้านนั่นแหละ
อืม
ก็มีการเผาผลาญไขมันได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะก็คือออกแรงนิดเดียวแต่มีการเผาผลาญพลังงานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ผอมลงแบบสุขภาพดีบางคนกังวลมากๆคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
คือพออ้วนแล้วผอมเนี่ย ผิวเนี่ยจะเหี่ยว
หลายคนกลัวใช่ไหมครับ
เป็นริ้วๆเลยค่ะ
เป็นเส้นๆ เป็นริ้วๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าตัว Perfecta Slim เนี่ยเขามีตัว Coenzyme คิว สิบ ด้วย
ค่ะ
Coenzyme คิว สิบ คืออะไร คือตัวที่เน้นเรื่องผิวพรรณเพิ่มความชุ่มชื้นกระจ่างใสให้กับผิวพรรณนั่นเองนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่อยากจะผอมแบบผิวยังดีอยู่
ครับ
Perfecta Slim ค่ะ เป็นคำตอบได้เลยทีเดียวนะคะ ต้อนรับสายนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่จะมาแสดงความคิดเห็นกับรูปแบบรายการ Healthy Zone ในขวบปีที่ สอง ของเรานั่นเอง สวัสดีคุณศรีวิไลด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณศรีวิไลรับชม Healthy Zone มานานขนาดไหนแล้วคะ
ใช้ใช้ไปชุดหนึ่งแล้วค่ะ รู้สึกดีค่ะดีมาก
อ๋อใช้มาชุดหนึ่งแล้วรู้สึกดี
ครับ
แล้วรับชมรายการมานานแล้วหรือยังคะ
อ๋อตั้งตั้งตั้งสามสี่เดือนแล้วนะคะ
สามสี่เดือนแล้วนะคะ คุณศรีวิไลคะ
ค่ะ
ถ้าคุณศรีวิไลแสดงความคิดเห็นอยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างคะ อยากติชมตรงไหนบ้าง
อืมหน้านี่เคยแห้งนะคะ
อะไรนะคะ
หน้าเนี่ยเคยแห้งมาก
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ไม่แห้งตั้งแต่ใช้ night cream กับ day cream อะค่ะ
อ
ครับ
แล้วรู้สึกมันชุ่มชื้นขึ้น
ืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ day cream นี่ใช้แล้วรู้สึกจะแสบตานิดๆนะคะ
อย่าทาใกล้ตาสิคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องเว้นเว้นดวงตาไว้หน่อยหนึ่งนะครับ
เว้นรอบดวงตาค่ะ ถ้าจะทาใต้ตาให้ใช้ eye cream ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อย่าเอา day cream ไปทารอบดวงตานะคะ